อันนี้คืออย่างลำโพงทุเรียนพี่น้องท,ทุเรียนเมืองลาวสิ ราคาแพงว่เนาะโลเท่าไรนะสามสิ 35, บห้าพันกีบแบบเดินขนานสิลองจับขึ้นเบอ่งเอาขึ้นเบอง์ด้สามสิ 35, บห้าพันกีบคือฟังขึ่นอาจาักโลกหะน,นะโลก <laughs> ถึงโลกลกัอเลยนะโลกรมหนึ่งเน,งนะ 38, าะสามสิบแปดพันกีบ นี่เด้อพี่น้องสามสี่แปดมันกิบได้จักบัวเนี่ยนี่ยเ่งจ้ะชองสูงสุดหอดีบอ่าสามใบไอตัวนี้จะโกลว์กอลตัวนั้นเกบสองเกือบสองพี่น้องเอ้ยโลเปดกรรม 3 lông mừng sống hay vẫn đề sống lô đu Lược lược rồi Sống lô khương, Ồ, sống lô pê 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 อันนี้มักทุเรียนบ้านเขาเองเลยป่ะข <froze. S 1> อ,องมาจาก <c oughs> โ,โดยเป็นว่าเอามาจากไทยพี่น้องเลยปว่าเอามาเอามาตามละทุเรียนเมื่อนเนี้ยมาอยู่สวรรค์พี่ได้พี่น้องเลยบได้กินง่ายๆไ,ได้ถาบม,มาสวรรค์ปว่าน้องจอยให้ให้เพ่นแสะให้ก็ไเลยเนาะโดยโดยโดยะวย่าเมื่อเล็กน้อยสิปอ,อกกินบ่เป็น เอาได้กินทุเรียนสมใจแล้วเนาะพี่น้องบึงวิธีกันปอพราะวันถ้าเฮามาซื้อซื้อแถบบ้านเชาวราบมมีพี่น้องมีแต่มาสวัสด์อ๋อนึกนึกว่าทุเรียนไม่แต่ปักเซ่แบบนี้นะอ๋อโดย อันนี้หมอนทองอยู่บ่อันนี้ไข่อ๋ออ๋อโดยอ๋อมันเป็นมันบางขนาดนี้ผู้เนาะน้องจอยงงอตัว้างเลยโอ้ไข่เพราะว่าต้องให้เพิ่นแยกให้แบบหั่นเพราะว่าให้มืออ่งสิบ่ได้กินหนีนะแม่บ่ได้มือเฮาก็กินเาแม่นน้องจอยสงสัย ราคาราคาทุเรียนเนาะอันนี้ 35, นส,นานสามสิบห้าพันกีบสองหมื่นหา้าโมเมนต์สามหมืน่นห้าโลจีนหมื่นเมนสองโลโจีนหมื่นกีบพี่น้องกิโลละเจ็ดหมื่นกีบเนาะเพราะว่าเขาเขามาตามล่าฮาทุเรียนอยู่ตลาดอันนั้นสวรรค์ไซแม่นอยู่วะสวรรค์ไซอยู่อ่าเพราะว่าเขาก็มากบบับปูพีดวังเนาะพี่น้อง สาวราก็ได้กินหมากทุเรียนคือดั่งสีใจมโนแมงสมปันนะ <c oughs> นี่แหละคือหมารทุเรียน <c oughs> โดย <c oughs> โดย,โดย <c oughs> นี่คือทุเรียนเนาะ <c oughs> อ๋อสินค้ามาจาก เพื่อนบ้านเขาเนาะทุเรียนเขาเอาปลาด้วยน้ะทุเรียนเอาหัวลอยอุ้ยเบาไปเลยเออพอดียกมา <c oughs> อันนั้นพอดีอันนั้นเนาะพี่น้องสองโลเจนหมื่นกีบ <c oughs> อ่ะเดี๋ยวสาลาวจ่ายเงินก่อนพี่น้องนี่คือทุเรียนตอนนี้น้องจอยก็ได้ทุเรียนสมใจแล้วไปทไั้งพูน นาพี่น้องนี่คือมักทุเรียนอยู่ตลาดสวรรค์ไซนเนาะถาบันสลาโบ,โบหินพี่น้องถาบอยู่มาในตัวเมืองใหญ่เนาะนี่กลัมามักเล่นมักเ่นพี่นนองเดี๋ยวทำมักเล่นนะมักเล่นรถเท่าไหร่บอรถเท่าไหร่เอาครึ่งโลซื้อมักเล่นก่อนพี่น้อง ซือมากเล่นอยู่ตลาดสวรรค์ไซโลหนึ่งชิปสองพันเข่งโลหกพันกีพี่นะ้องเอาเอาโโาึ่งโลเนี่ยเอาตัวดิฟนี่แมนหุงมาหุงโลโลหกพันกีนาะพี่นะ้องนะ าหน่วยหนึ่งก็สิบตุกประมาณโลหนึ่งหรือสองโลประมาณนี้นี่นคือราคาของอยู่ตลาดสวรรค์ไซเนาะร้อยเบิ่งมันแม่มันฝรั่งนะออมันฝรั่งโลละสิบพันกีบพีนองมากยังไหมค่ะเนี่ยอ้าว บ่ฮู้คือกันจักหมากอีหยังเคยฮู้แล้วเม้นมาบอกไงเด้อพี่น้องก็คึกคักเป็นธรรมดาเนาะเพราะว่าหลังจากซาโควิดไปแล้วเนาะเพราะว่าแม่ค้าเซาคายเพิ่นก็ทยอยทยอยมาเปิดห้านค้าเนาะพี่น้องที่ตาสวันใสอันนี้คือทงประเดฮะร้อยบ่แม่นเสียงฝนตกบ่อ้าวฝนสิตกทําเฮา พี่นอ้องเลยกับมีหมองปิดแน่บบปิดแน่นะเ,เนาะแต่ทุเรียนแลยเนาะเจ็ดหมื่นเมืนกินอิ่มขนาดพี่น้องทุเรียนราคาั่งเราสามหมื่นค่ะใครบ้าน่อยบอปะไค่ไค่ซํานี่บอตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นเย็นเย็นจ้าคือบกไปตกอยู่บ้านข่อยปะคือมมาตกอยู่สวรรค์ ลงไปตกอยู่เมืองเซผูทองแน่้ยเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยฝนตกฝนตกเพราะว่าเฮาบุยันฝนเอาปุยันฝนบ่มีแต่ฝนยานเฮาไงนี่คือบรรยากาศอุย้ยฝนฝนพี่น้องฝนฝนอเยอออยู่ตะวันตลาดสวรรค์ไซกับประมาณนี้แล้เนาะพี่น้องรีวิวเป็นอันเล็กน้อยเนาะ พิ่นกำลังมาเปิดห่านใหม่นาะพี่น้องหลังจากว่าปิดส่วงโควิดไปแล้วเนาะพิ่นก็นตลาดพิ้นก็นคึกคักเด่นธรรมดาเนะาะเพราะว่าเต่ก่อนก็บสป,ปิดสป,ปิดส่วงโควิดนะพี่น้องเพราะว่าไปใส่มาใส่กับบอดายเนาะกับเบียบวะไรกับปิดปิดห่านปิดห่านไว้แลาเท็ถึงเวลาก็เพิ่นสิเปิดแล้วส่วงพี่น้องนี่ก็คือ บรรยากาศที่ตลาดสวรรค์ไสเนาะขายใมกิบเขาขวนอันพอดายอันี้เบ่งดูอย่าชับกขชขันนี้โดยเบ่งดูฮะแมนยังแม่คือกระตานะกระห้องกระตาอยู่บ่ น่วยเท่าไรกะยังคืออีหยังกะยังตาอ้อยหน่วยเท่าไรฮะาพเสี้ยวเสี้ยวสิเอาไปใส่ยังกะยังนะเฮ็ดปัวเฮ็ดปัวแกคือปอวกะตาเลยแล้วเจ้าเสี้ยวหัวเลื่อมมุ้ยเลือกดีๆีอ้ราคาตมาเจ็ดหมื่นก่อนโอ้ราคาตั้งมาเจ็ดหมื่นปมงขี่ดินได้ยังไงน้องจอยเบัง่ะ มันอ่อนมันอ่อนเบิ่งดูค่ะตัวน่นนะฝนฝนหย่านฝนพี่น้องตัวกำลังกำลังลมกำลังฝนมาเลือกเร็วๆน้องจ้อยฝนสิตกงห้ามเจ้าเลือกเลือกกระตาเว้ยไม่ว่าสิเลือกหมือนเลือกหมวยเออน้องจ้อยแบบนี้เด้ มวยมวยมวยพียย่น้องมวยหนึ่งเขาเอา,อยาวยาเนาะเา่่สองก็งได้ปลาเห็ดปวก,กน้องจอยริ้วใส่เห็ดปูอิ้หาก็ยังก็ยังตะ mùi mùi nắng thôi đại mẹ nằm mùi tân Oh, sẵn sàng chịp hân hino chạy tân hòa nị đây chịp hân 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 ต้องเอาเข้าเมียนນนนี่เบิดบ่แม่ฝนบ,บ่ฟ้าบ่บอบอโอ้โดยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแລะ FC ทุกๆคนอืมมักตาลมาเป็นโลหลุ่นใดเลยโอ้เพิายมักต่เนาะายเป็นถุงบ่ถุงคือโลเป็นโลบ่บ โอ้ดยนัรจะาย่แแต้พรจำพรจาหันแหลข้ากลมาทางนมดเนาะเทามากมาทัก่ผู้ทอพรเทากันเผูเกบ้านเท่ากันรยมาตาอยู่ในวัดนะฮะนันไล่